ผมนายปิยชน ทองเวียง ตัวแทนยุวไทยพวนโรงเรียนเวียง วันนี้จะพามาชมแห่ช้างไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวครับ
ประเพณีแห่ช้างเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานนะคะ ของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ และในเช้าวันนี้ค่ะ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรากำลังอยู่ที่ฌาปนสถานบ้านหาดเสี้ยวนะคะ เรามาดูการแต่งตัวให้ช้างค่ะ ก็จะเพิ่มสีสันให้ขบวนหน้า น่าดูยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะวาดภาพเขียนข้อความอะไรต่างๆนะคะ ให้โดนใจค่ะ อุ๊ย ช้างน้อยนี่น่ารักมาก ช่วงเช้าจะเป็นการอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวให้ช้างกันค่ะ แต่ว่าขบวนแห่ช้างจะเริ่มตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูขบวนแห่ช้างช่วงบ่ายด้วยกันค่ะ